สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นในวันศุกร์ โดยขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ สองพันสี่ร้อยสิบแปด เหรียญอีกครั้ง ก่อนจะลงมาปิดที่ระดับ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เหรียญ ขณะที่เช้านี้ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อยมาอยู่ที่ระดับ สองพันสี่ร้อยเก้า เหรียญ ขณะที่ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในวันศุกร์ได้แก่ Core พี พี ไอ และ พี พี ไอ ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ ขณะที่ท่ามกลางตลาดส่วนใหญ่ยังคงคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะปรับลดดอกเบี้ย หนึ่งถึงสอง ครั้งในปีนี้ โดยจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกในช่วงเดือนกันยายน ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ในวันศุกร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์เก้า ตัน สำหรับคืนนี้จับตาถ้อยแถลงของนายเจอโรม เพอเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ในเวลา ห้าทุ่ม โดยดัชนีดอลลาร์ในวันศุกร์อ่อนค่าลงมาจากระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดห้าห้า จุด มาปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์แปด จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดสองหก จุด rebound ขึ้นมาเล็กน้อย อย่างไรก็ดีภาพรวมดัชนีดอลลาร์ยังดูอ่อนค่าต่อเนื่อง ขณะที่ค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าต่อเนื่องจากระดับ สามสิบหกบาทสามสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ มาอยู่ที่ สามสิบหกบาทยี่สิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ในเช้านี้ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ภาพรวมราคาทองคำทางเทคนิคยังอยู่แนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้อีก โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สองพันสี่ร้อย เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง สองพันสี่ร้อย เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญ ต้านที่สอง สองพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ